ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนไม่ทิ้งขยะก็ไม่มียุง
อ๋อ ชิวชิว ไปให้พ้น ยุงเยอะจังเลยว้าวช่วยด้วยอย่าตามฉันมานะ ไม่นะ
ไม่นะยุงเยอะจังเลยจังเลยให้วิ่ง
ยุงเยอะจังเลยอะ
เหรอเฮ้ย
เออ เกิดอะไรขึ้น
หัวฉัน ปากฉัน คอฉัน คันสุดๆเลย
คันสุดๆ
<laughs>
เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ในอำเภอลาบราดอร์ในเมืองมียุงอยู่ทั่วทุกที่มันน่ากลัวมาก
ดูสิ่งที่มันทำกับเราโปรดช่วยเราด้วย มันมาแล้ว
เหรอเฮ้ย
เออ เฮ้ยเฮ้ย
โดบี้ไปดูกันเถอะเฮ้ย เฮ้ย
รับทราบ เออเออเฮ้ยเฮ้ กัดฉันไม่ได้แล้วเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าจ้าโอเค
โดบี้ไปกันเร็วเฮ้ย
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า
ยุงมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย
เฮ้ยจ้า
ดูเหมือนจะมีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่ที่นั่นนะ
เออ เออ ผมตรวจสอบเองเฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ กัดฉันไม่ได้หรอก เอ๋ เออเออเออ เออเฮ้ยเออ เออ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  เออ เออเออก้นของฉันโอ้ยหน้าฉันโอ้ยมียุงมากเกินไปอ่ะ
ไปเร็ว
เออเออมันมาแล้วเออ เออเอออ้าวโอ้อ้าว
ซ่อนในกล่องเฮ้ยฮึบ
เฮ้ยจะเออ เออเออเออน่ากลัวจังเลยมียุงมากเกินไปทำยังไงดีครับเนี่ย
ปาปิยองเราโดนยุงล้อมเอาไว้มาช่วยเราหน่อย
ยุงเหรอฉันจัดการเองฮิฮะ ปาปิยองมีวิธีเสมอ ฮึบ ฮึบอ่ะ
อืมเออ
เหรอ
เออ ปาปิยองนี่
ฮิฮึอ่ะ
โอ้
ว้าวปาปิยองทำไมพวกมันไม่ตามเธอล่ะ
เพราะฉันติดแผ่นกันยุงและกำไล
ว้าว
รับไปสิ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ายุงเข้าใกล้ไม่ได้แล้ว เฮ้ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เหรอดูทางนั้นสิ
เออ
ยุงมาจากที่นั่นน่ะ
อีเหม็นจังเลย
เหม็นจัง เออเออ เออ
ยุงยังแพร่พันธุ์อยู่ พวกมันจะผสมพันธุ์ในที่ที่สกปรกเปียกและแฉะแบบนี้
เออ เออ
ไม่แปลกใจเลยที่มียุงเต็มเมืองอ่ะ
เออ ใครก่อเรื่องวุ่นวายนี่นะเนี่ย
<laughs> งา เออ เออโอ้ อืม โอ้ โอ้ เฮ้ยฉันไม่กลัวหรอก อ๋อโอ้ เฮ้ย ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออ
ไปเร็วเฮ้ย
เออ
อ้อ
เออ
อ้อ
เอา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 ช่วยด้วย
เหรอ
ช่วยด้วย
ไปเร็ว
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนั่นยุงหรืออะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหมีมือด้วย
ไงอ่ะจ้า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 ทั่วอ่ะ
อย่า โอ้
อ่ะ
ย
เออจ้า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 
ดูฉันนะ
เฮ้ยอย่า
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ฮ่าจ้าจ้า เฮ้ยจ้า
ฉันขอโทษ
เออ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 ป้าไม่ยอม เออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
คุณไบซันต่อไปนี้คุณควรดูแลรอบบ้านให้สะอาดด้วยนะ
ได้เลยฉันจะไม่ทิ้งขยะอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆยุงในหน้าร้อนเป็นตัวก่อกวน พวกมันไม่เพียงกัดแต่ยังแพร่เชื้อโรคได้อีกด้วย ยุงมักจะแพร่พันธุ์ในที่สกปรกและชื้นแฉะเราจึงควรทำบ้านให้สะอาด อีกทั้งช่วยรักษาความสะอาดในเมืองและไม่ทิ้งขยะ โปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ
ห้อง